สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นไทยนิเคอิฮั่งเส็งแล้วก็จีนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรนะสำหรับศุกร์ที่เก้าเมษายนนะคะ ไทยเช้านะคะ เปิด ห้าแปดเจ็ดห้า ห้าแปดเจ็ดห้า พี่น้องเน้นให้คือแปดแล้วก็หกนะคะ ส่วนแปดห้าไม่ได้จับให้นะ ข้ามไปแปดเจ็ดเลย แปดสี่แล้วก็ไปแปดเจ็ดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็นห้าแปดนะคะ ใครที่รูดแปดตามที่พี่น้องเน้นให้นะว่าหุ้นไทยเน้นที่หกกับแปดนะ ถ้าใครรูดแปดก็จะได้ห้าแปดบนนะคะ สำหรับเที่ยงปิดห้าห้าเจ็ดสองอ่ะทั้งห้าทั้งเจ็ดมาห้ามาเจ็ดทั้งเช้าทั้งเที่ยงเลยเนาะ อันนี้หลุดไปนะคะสำหรับ เที่ยง ไทยบ่ายสามสามห้าศูนย์ห้าอีก ห้ามาทั้งวันเลยนะคะห้าอีก อันนี้ก็หลุดไปนะคะสำหรับเย็นสามสี่ห้าหนึ่งอ้าวห้าอีก <laughs> พี่น้องให้หกหนึ่งนะคะ มาห้าหนึ่งมาหลักห้านะคะ ทั้งเช้าเที่ยง บ่ายแล้วก็เย็นห้าหมดเลยเนาะอ๋ออันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับ หุ้นไทยที่วันศุกร์ที่ผ่านมา อันนี้หลุดเลย แต่ว่าได้แต่เช้าไปเนาะถ้าใครรูดแปดไปแต่เช้าก็ อ่าได้เช้าไปรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้นิเคอินิเคอิ อันนี้ สายรูดนะคะ สายรูดนี่หกนะ พี่น้องให้หกแต่ว่าหก จับนี่ไม่มีหกหกกับหกแปดนะ แต่ว่าถ้าใครรูดนะ ใครรูดก็จะได้หกกับแปดนะหก หก หก แปดบนล่างเด้งนะคะ ทีนี้บ่ายนะคะนิเคอิบ่าย อ่าแปดศูนย์หกศูนย์แปดอันนี้ทั้งหกทั้งแปดเลยนะคะ แล้วก็แปดศูนย์ นี่นะคะ ใครรูดแปดรูดหกก็ได้เด้งบนล่างเหมือนกัน นิเคอิเข้าบ่อยค่ะ สังเกตอ่า ดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับนิเคอิของพี่น้องจะเข้าบ่อย เข้าบ่อยมากและส่วนมากจะเด้งบนเด้งล่างด้วย ถ้าเวลาเข้านะคะบางทีแบบเด้งบนเด้งล่างเลย อันนี้บนล่างทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะหกกับแปดนะ ทีนี้ห้างเช้า ห้างเช้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์อันนี้หลุดไปนะคะ บ่ายแปดแปดศูนย์สองเจ็ดอ่ะแปดศูนย์อีกนะคะแปดศูนย์ นะอันนี้ก็เข้าเฉพาะ บนนะคะแปด อ่าจีนเช้าห้าสองสี่สองหกห้าสองสี่สองอันนี้หลุดไปเนาะ จีนบ่ายสามสามหนึ่งหกสามอันนี้เข้าเฉพาะหกสาม อันนี้นะคะหกสาม หกสามล่างนะ ที่ใครที่ รูดหกแล้วก็แปดตามที่พี่น้องเน้นให้นะคะโอ้เก้าไม่มาเลยเนาะเก้าไม่มาเลยแล้วมาทำแล้วพี่น้องลงไปทำไมเนี่ยพี่น้องก็ลงไปเผื่อกันไว้ค่ะเผื่อจะมาแต่ว่าก็เน้นให้หกกับแปดนะทีนี้ก็มาดูของวันจันทร์ที่สิบสองเมษายนกันต่อนะคะ วันจันทร์พี่น้องให้เด่นนะคะ เด่น เด่นที่ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะ จะรูดนะคะสายรูดนะเน้นรูดนะคะหนึ่งกับเจ็ดนะ ทีนี้จับคู่ก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ เจ็ดก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้า พี่น้องจับให้หลักละห้าคู่นะคะหลักละห้าคู่นะอันนี้ เด่น และพี่น้องเลือกให้แค่สองตัวเด่นนะคะสองตัวเด่นงวดรอบนี้สองตัวเด่นนะแต่ว่าจับให้เลือกให้อ่ามีห้าหลักละห้าคู่นะคะหลักละห้าคู่นะ ใครจะ จัดตามที่พี่น้องให้หรือจะรูดนะคะก็ ลองดูได้นะอันนี้เด่น รูดนะคะเน้นไปที่รูดนะ สำหรับหนึ่งกับเจ็ด ส่วนหุ้นไทยพี่น้องคิดว่าน่าจะปิดนะหุ้นไทยแต่ว่าพี่น้องก็เขียนรวมไว้ให้แล้วกันแต่ว่านิเคอิฮั่งเส็งจีนน่าจะปกติเปิดปกตินะพี่น้องก็ อันนี้ก็คือสำหรับสามหุ้นนี้ก็ไปจัด ลุ้นได้เลยนะคะสำหรับสามหุ้นนะสำหรับแนวทางหุ้นนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะตัวเลขก็ มีผิดพลาดบ้างนะคะมีแม่นบ้างมีเป๊ะบ้างแล้วก็พลาดไปบ้างก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันหยุดไทยเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวนะคะท่านไหนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้พบแต่สิ่งดีๆในวันปีใหม่ไทยนะคะมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะทุกๆท่านที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็ ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจเช่นกัน สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ